สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมนะครับ เฟิร์สนะครับวันนี้มิสเตอร์มอนไม่อยู่วันนี้พาคนเดียวก็ได้นะ วันนี้เราจะมาเล่นโหมด ทีมนะครับ ก็ นำทีมโดยศึก แบ็คแบร์นะครับ ก็ ทีมแดงก็จะมีผมนะครับ เป็นหัวหน้ากิลด์ Pooh Bear ครับพูดผิดครับ Pooh Bear ผมเปลี่ยนชื่อกิลด์แล้วยังหลงสับสนนะ ทีมแดงก็จะมีผมนะครับ หัวหน้ากิลด์วูริสนะครับ แล้วก็บิ๊กแล้วก็ NC Sen นะครับ ส่วนทีมน้ำเงินนะครับ ก็จะมี อะไรเนี่ย TD Web U นะครับ หรือน้องปุ้นนั่น ตายแล้วเนี่ยพูดยังไม่ทันขาดคำแล้วก็มี น้องใหม่นะครับ แล้วก็มีแทนนะครับ ส่วนด่านนี้ก็จะเป็นด่าน แบบยังไงอะ tag อะ tag team ครับ โหโกงจักโกงนะ <laughs> ด่านนี้ก็จะลง2คนนะครับ ปกติ ด่านนี้จะมี ลงคนเดียวสู้ตัวตัวก็มีนะครับ แต่อันนี้ผมแรนดอมด่านนะครับ3ด่านเลย ก็ น่าสนุกนะแบบนี้ ไอ NC Sen นี่ เอาพัดลมมาเป่าไง <laughs> ตอนนี้เอาแท็กลงมาแล้วครับ ดูนี่ดูของผมเท้ากบครับ ตำนานก็ว่าได้ครับ ไอ้ตำนานเดี๋ยวแหลกไป เอ้ย ไม่ใช่ตึกโป๊ะ <laughs> ไอ้กงจักร เนี่ยถ้าไม่เจอถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายตีนกบนี่ ก็ยังไงอะแบบ มันจะอมตะไปสัก3วิครับ คนจะต่อยไม่โดนเนี่ย อ้าว มันต่อยโดนได้ไงวะ ครับ เอาบีทแท็กได้แล้วบีท เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตายอย่างเดียวตอนนี้ คิวไปแล้ว1ครับ เหลืออีกตัวหนึ่งครับ NC Sen นี่เป่าอย่างเดียวครับ เอายังไง คิว เฮ้ย ระเบิด ปาหน้า เอ้ย เฮ้ย ไอ้ ไอ้มั่วกันจังวะ แม่งตายยากจริงโหแบบ เปิดโปรแกรมนี้ทีไรแม่งแหลกวิ่งไม่ออกสักที ไอ้ได้คิวเว้ย <laughs> ยังไงนี่ ด่านแรกก็ ทีมแดง นำชัยไปก่อนนะครับ <laughs> ออกจะมั่วหน่อยโดนลูกกิวบ่นเลย <laughs> เราก็ต้องขอโทษนะครับมันยังไงอ่ะเปิดโปรแกรมนี้มันแหลกมากเอ้าได้ด่าน UFS อีกครับด่าน 1-1 ครับ ตกง่ายเอาไม่ใช่ UFS อีกด่านนี้เป็น ซีนอนมาสเตอร์นะครับก็ โปรโมทกิลอ่ะแบบว่ายังไงอ่ะคนดังอ่ะ เดี๋ยวสักพักภูแบร์จะขึ้นอย่างเงี้ยเอ้ย <laughs> โอ้ยแหลกเจอจักอีก ยังไงครับ ผมอมตะครับอีอี ลงมาเด้ ไอ้ล่ะเจอถ้าไม่ตาย อะไรอะไร คุณเฮ้ยเฮ้ย รอด มาเดเข้ามาเดไม่กลัวน้ำก็เจอได้ครับ ยังไม่เข็ดครับ เฮ้ยไปละเฮ้ยยังรอดครับ ยังไง นี่ล่ะ จากกระ สู้ อ้าวยังไง <laughs> เกิด การผิดพลาดทางเทคนิคอยากให้เพื่อนคิวเป็นไงล่ะเจอฮาตาริเรา <laughs> โห เปิดโปรแกรมนี้ไม่อยากเปิดเลย เปิดแล้วมันแหลกอ่ะ ใครพอจะรู้วิธีเอารีเพย์มาทำแล้วมา อัดเสียงพูดมาอีกทีได้ ก็แนะนำที่เพจหน่อยนะครับเดี๋ยว จะมีเพจด้านล่างนะครับก็ฝากหน่อยนะครับ ก็เข้ามาคุยกันได้นะครับก็ ฮาตาริจริงๆสมชื่อครับพี่ NC Sen นี่ ไอ NC Sen นี่มัน เล่นกับผมตั้งแต่แบบ ตอนอยู่ม.อะไรอ่ะเอ้ยอยู่ป.6 อะครับโอ้โหแบบโคตรเด็กอ่ะแล้วตอนเนี้ย เรียนอยู่ปีหนึ่งอ่ะเรียนที่เดียวกันอยู่อ่ะ โคตรเลย มันก็ยังเล่นกับผมอยู่อ่ะ <laughs> มาดูคู่นี้ครับ คู่รักแห่งปีนะครับ ก็ แฟนกันนะครับสองคนนี้เนี่ยครับบีทคุงอ่ะ เจอแฟนเล่น <laughs> ไม่อยากทำร้ายผู้หญิงเลย <laughs> อันนี้ก็ ลงศพนี่ก็จะ กินศพสองตัวนี้เลือดเต็มหลอดได้แล้วเนี่ย เต็มหลอดเหลืองเนี่ย เราต้องรีบคิวมันก่อนเร็ว เสือนี่ก็ไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นแล้วนะ ก็ยังไงอ่ะ คิวไปแล้วครับ ก็เหลือตัวเอ้ายังไงครับ กระโดดมา เอ้า เมื่อกี้เห็นตกไปแล้วยังไงเนี่ย น้ำแข็งเจอกับเสือ รอบนี้ ไอ้นี่ล่ะ เรา ยังไง ไม่รอด ยังรอดครับ เอาชนะได้นี่แบบ <laughs> จะเรียกพี่บีทเลย <laughs> ซึ่งเป็นเด็กน้องรุ่นน้องผมนะ <laughs> ยังมีลุ้นครับ ยังมีลุ้น ไอ้สงสัยเราต้องได้เรียกพี่บีทไม่ตายแล้ว ตายแล้ว ยังรอด อย่างน้อยก็เสมอได้ก็ดีนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มีลุ้น ไม่รอดครับ ยังไงก็ตายดี
Every now.